อันนี้คืออันนี้เรียกเลยนะ ก้อยหอย
อืม
อื้อหือจวดจ้าน
พริกใส่
ขาดอะไรเอ่ย
พริกมะนาว
อืม มะนาวใส่แล้วต้องใส่พริก อือหือ อ่ะ ก้อยหอย อื้อหือสีสัน หอยเชอรี่จากนาครับ นาเกษตรอินทรีย์ ไปจับหอย อื้อหือชิมก่อน อื้อหืออร่อยคุณครับ อื้อหือ นุ่ม นุ่มอร่อย ก้อยหอยเชอรี่
มะนาวไหม
นิดนึง มะนาวนิดนึง มันจะพอดีเลย เติมมะนาวนิดนึง เผ็ด เปรี้ยว ข้าวคั่วถึง อื้อหือจวดจ้าดเลย ชิม อร่อย
ผักมะนาว
อืม เนี่ย
อะไรอีก
นิดเดียวแล้วก็ เติมปลานิดหน่อย พอ เรียบร้อยเมนูก้อยหอยโอ้โห มันจวดมันจ้าด อร่อยมากเลย อืมของค้า อืม จวดเลย อือหือเมนูเด็ดครับคุณผู้ชม ก้อยหอย สับเรียบร้อยเมนู อืมสดจัดครับ อันนี้ครับอันนี้เรียกเลยนะ ก้อยหอย
อืม
อือหือจดจ้าน
พริกใส่
ขาดอะไรเอ่ย
พริกมะนาว
อืม มะนาวใส่แล้วต้องใส่พริก อือหือ อ่ะ ก้อยหอย อือหือสีสัน หอยเชอรี่จากนาครับ นาเกษตรอินทรีย์ ไปจับหอย อื้อหือชิมก่อน อื้อหืออร่อยคุณผู้ชม